สวัสดีค่ะแฟนเพจวุฒิสภาและเพจ Senate Media Society สื่อดิจิทัลวุฒิสภาไทย รายการเด็กไทยหัวใจประชาธิปไตยวันนี้ค่ะ เราจะไปกันที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ไปพูดคุยกับทางด้านของอาจารย์จำลองบัวสุวรรณ ซึ่งเป็นผู้ที่ริเริ่มนะคะ สร้างกลุ่มลูกหว้า เปิดพื้นที่ให้เด็กและก็เยาวชนมารวมกลุ่มทำกิจกรรม ทั้งเรื่องของงานช่างและก็ศิลปะวัฒนธรรมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์จำลองค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยอยากให้อาจารย์เล่าก่อนนะคะว่าที่มาที่ไปของกลุ่มลูกหว้าเนี่ยค่ะ เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
เอ่อสำหรับกลุ่มลูกหว้านะครับก็เกิดขึ้นมาสักราวๆสิบเจ็ดสิบปีสิบแปดปีก่อนนี้ครับ
อืม โอ้ค่ะ ระยะเวลาสิบเจ็ด
อ่า
ปีต่อเนื่องมาเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็ในในตอนนั้นผมยังรับราชการเป็นครูอยู่แล้วก็เห็นว่าเออเด็กๆที่เรียนหนังสือกันอยู่ในห้องเรียนเนี่ย
ค่ะ
อาจจะยังไม่ได้เรียนรู้ในเรื่องราวของท้องถิ่นตัวเอง
ค่ะ
เอ่อแล้วก็ เอ่อ เป็นเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งตัวเพชรบุรีเองเนี่ยก็มีเรื่องของศิลปวัฒนธรรมเรื่องของภูมิปัญญาชาวบ้านที่น่ารู้เนี่ยอยู่มากมายแต่ว่าเด็กๆเนี่ยไม่ค่อยมีพื้นที่ที่จะเรียนรู้เรื่องราวพวกนั้นกัน
ค่ะ
เอ่ออีกสาเหตุหนึ่งก็คือว่าในยุคนั้นเนี่ย มันไม่มีพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเด็กในเวลาที่เด็กมีเวลาว่างกันอะไรกันเนี่ยก็ไม่รู้จะไป
ค่ะ
รวมกันที่ไหนจะไปเจอกันที่ไหน
ค่ะ
เราไม่มีสถานที่สำหรับเด็กๆเอ่อด้วยเหตุสองอย่างเนี่ยครับก็เลยก็เลยชวนกันคิดชวนกันคุยกับเด็กๆที่
ค่ะ
ที่เรียนอยู่ด้วยกันนี่แหละครับว่าเราจะทำยังไงกันดีนะฮะก็
ค่ะ แต่ตอนนั้นเห็นอ่านประวัติของอาจารย์ก็มีมีเล่าให้ฟังเหมือนกันนะคะว่าตั้งแต่สมัยนั้นเนี่ยก็อยากจะเปิดโอกาสให้เด็กเนี่ยเห็นโลกกว้างให้คุยภาษาอังกฤษข้ามฟากไปอีกประเทศหนึ่ง
ก็ก็มีส่วนด้วยครับก็คือเด็กเนี่ยเอ่อเขาไม่ได้เรียนรู้ในส่วนของที่เป็นเรื่องของภูมิปัญญาเรื่องของท้องถิ่นตัวเองกันเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่เอ่อเรารวมกลุ่มกันขึ้นมาเนี่ยเราก็
ประสบการณ์ตรงนั้น ค่ะ ค่ะ
พาเด็กๆเนี่ยไปเรียนรู้เรื่องราวของ เพชรบุรีเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กลับมา สื่อสารกับคนอื่นๆซึ่งซึ่งตอนแรกเนี่ยที่เราพบเนี่ยก็คือว่าเด็กเนี่ยไม่ได้รู้จัก เรื่องของตัว พื้นที่หรือว่าตัวภูมิปัญญาของของของชุมชนของจังหวัดเองทำให้เราไม่สามารถที่จะตอบคำถามกับนักท่องเที่ยวได้กว้างนักอะไรนักนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
การเรียนรู้ในระยะแรกเนี่ย ก็เลยไม่เป็นผลเท่าไหร่ทำให้ต้องเรียนรู้กว้างออกไปเรื่อยๆอีกเพื่อที่จะ
ค่ะ
เชื่อมกับ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่สนใจเรื่องพวกนี้ที่เป็นชาวต่างชาติได้ด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะแล้วตอนที่บอกว่าเอ่อมาทำกลุ่มลูกหว้าเนี่ยเรารวบรวมนักเรียนมาแล้วมาทำกิจกรรมอะไรกันนะคะ
ก็ก็ชวนเด็กๆหลักการก็คือว่าชวนเด็กๆเนี่ยออกไปเรียนรู้เพชรบุรีเนี่ยมันมีเรื่องของงานสกุลช่างเมืองเพชรที่เขาเป็นที่ขึ้นชื่ออยู่นะมีผู้คนรู้จักมากงานสกุลช่างเมืองเพชรก็มี
อาจารย์ ค่ะ
หลายงานไม่ว่าจะเป็นงานปูนปั้นงานตัดฉลุลายงานปั้น พวกที่ไม่ใช่ปูนก็มีด้วยอะไรเนี้ยปั้นดินปั้น หลายอย่างแล้วก็งานวาดรูปงานเขียนภาพก็มีหลายอย่างนะก็พาเด็กๆไปเรียนรู้กัน
ค่ะ อา
อ่าทีนี้พอพอเรียนรู้เสร็จแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเพราะว่า
ค่ะ
เพราะว่าก็เหมือนก็เหมือนเรียนทั่วๆไปอะเนาะเรียนเสร็จแล้วก็มีความรู้มาก็เก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยพอนานๆไปก็ลืมก็เลยก็เลยคิดกันต่ออีกว่าทำไงเราจะไม่ลืม
ค่ะ ค่ะ
เอ่อก็เลยเสนอไอเดียกันว่าถ้าเราเอาความรู้นั้นน่ะไปแบ่งปันให้กับคนอื่น มันก็น่าจะดีไอ้ที่เราไปร่ำไปเรียนกันมาจากช่างคนนั้นจากช่างคนนี้ในท้องถิ่นเราเองเนี่ย
ค่ะ
เด็กๆก็เห็นด้วยนะหลายคนก็เห็นด้วยเราก็เลย เราก็เลยหาพื้นที่
ค่ะ
ที่จะ เผยแพร่เรื่องพวกนี้ขึ้นมา แล้วก็ทำเป็นพื้นที่ของเด็กๆเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยให้เขาหาพื้น
ค่ะ
จัดการกันเองอะไรกันเอง เราก็ได้คำตอบสองอย่างเลย
จนที่ที่แรก ค่ะจนที่แรกไปรวมกลุ่มแล้วก็ไปทำกิจกรรมกันอ่าที่ไหนคะ
ครับ เดิมเดิมเนี่ยเราก็ใช้วิธีการรวมกลุ่มกันไปออกงานเวลาใครเวลาทางราชการเขาจัดกิจกรรมอะไรก็ไปเอ่อไปไปจัดกิจกรรมเปิดเวิร์กช็อปเล็กๆสอนคนทำพวงมโหตรก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
พอทำไปแล้วเนี่ยมันนานๆครั้งหนึ่ง เอ่อพอจะมีงานก็ใช้เวลานานมันก็ไม่ไม่ไม่เกิดประโยชน์เท่าที่ควรก็เลยคิดกันว่าเออถ้าเราทำงานเชิงรับอยู่แบบนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ผลในสิ่งที่เราคาดหวังเราก็เลยเอ่อไปขอใช้พื้นที่ที่สถานีรถรางไฟฟ้าขึ้นพระนครคีรีครับเอ่อเราเราเรียกกันว่าเขาวังเคเบิลคาร์
ค่ะ ค่ะ เขาว่าง ค่ะ
ใช่เขาวังเคเบิลคาร์ก็ไปขอพื้นที่ศาลาเล็กๆเขาที่นั่นทางเจ้าของอาคารตรงนั้นนะครับบริษัทเพชรบุรีท่องเที่ยวเขา
ค่ะ
ผู้ทำสัมปทานรถรางไฟฟ้าขึ้นเขาวังนะฮะเขาก็ใจดีให้เราใช้พื้นที่ฟรีโดย
ค่ะ ค่ะ
โดยค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างๆเหล่านี้ไม่ต้องออกอะไรเลยครับใช้ได้เลยครับ
อืมค่ะ ไปไปตั้งตรงนั้นปีปีไหนคะ
ตั้งแต่ตอนนั้นมา ก็ประมาณสี่เก้าห้าศูนย์อะไรเนี่ยครับไป
ตั้งแต่ปีเก้าห้าศูนย์เลยนะคะ
ครับ ครับครับประมาณ
ค่ะ แล้วตั้งแต่นั้นมานี่เราก็ทำงานอยู่ตรงนั้นต่อเนื่อง
ก็ตั้งก็อยู่ที่นั่นเรื่อยๆตรงนั้นก็กลายเป็นพื้นที่สร้างสรรค์เป็นที่พบปะของเด็กๆไปใครอยากจะทำกิจกรรมอะไรใครอยากจะอะไรก็มารวมกันตรงนี้มันก็กลายเป็นพื้นที่ที่แบบนั้นไปอ่ะ
ค่ะ ค่ะและในส่วนของเด็กๆนะคะมาจากอ่า
เด็กในระยะเริ่มต้นเนี่ยครับก็ก็มีเป็นเด็กๆที่ผมสอนอยู่
พื้นที่ มาจาก
ส่วนหนึ่งแล้วเขาก็
จากโรงเรียนค่ะ
เขาก็ไปชวนเพื่อนบ้านกันมาอะไรกันมาเนี่ยครับแล้วเราก็นัดกันในวันเสาร์ อย่างเดียวคือวันธรรมดาเนี่ยเด็กๆเขาจะไปโรงเรียนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ให้เขาไปกันส่วนวันเสาร์เนี่ยเราก็ขอเวลาเขาวันหนึ่งบอกผู้ปกครองว่าขอเวลาวันเสาร์เนี่ยให้เหมือนกับการไปเรียนปกติเลยส่วนภารกิจอื่นเนี่ยก็ไปทำวันอาทิตย์ถ้าอยากจะเรียนพิเศษก็ไปเรียนกันในวันจันทร์อังคารอะไรตอนเย็นก็ว่าไปแต่ว่าวันเสาร์เนี่ยอยากชวนมาทำกิจกรรมแบบนี้กันหลายคนก็
ค่ะ อืม
ร่วมมือดีนะครับจิตอกจิตใจแล้วก็เต็มอกเต็มใจที่จะมาทำกิจกรรมแบบนี้กัน
ค่ะ อา ค่ะ อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้น
แล้วก็
แล้วขยายไปในพื้นที่ หรือว่าเด็ก ๆ กลุ่มอื่นเนี่ยเข้ามายังไงคะ?
ก็ก็เด็กคนหนึ่งก็มีเด็กมาเรื่อยๆครับตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ อืม
คือเขามาเนี่ยเขาก็มาอยู่ปีสองปีแล้วพอเวลาเขาจบมสามเขาย้ายโรงเรียนก็
อ้อ
ต้องปรับเปลี่ยนไปหรือว่าจบมหกไปเรียนมหาลัยกันก็ไปปัจจุบันเนี่ยสามสี่คนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะฮะก็
ค่ะ
ก็ชุดที่อยู่ด้วยกันเนี่ยคือพวกที่จบมหาลัยแล้วพวกที่เริ่มต้นมาตั้งแต่เด็กๆพอจบมหาลัยแล้วก็มีสามสี่คนที่เขา
อ๋อ
ยังอยากมาทำต่ออยู่และในช่วงที่เขาไปเรียนมหาลัยเนี่ยเสาร์อาทิตย์เขามีเวลาเขาก็กลับมาช่วยกลับมาทำกันอยู่ครับ
อืม ค่ะ โอ้ ก็มีน้อง ๆ กลุ่มที่ ที่เป็นกลุ่มตั้งแต่เด็ก แล้วก็จบมหาวิทยาลัยมาทำกิจกรรมต่อเนื่องเลยนะคะ ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้คนที่ทำกันอยู่ก็คือเอ่อ เราเป็นเป็นพวกที่ ไม่ไม่เป็นเด็กแล้วนะครับก็คือ
อืม ค่ะ
อายุก็ยี่สิบกว่าใกล้ๆสามสิบกันแล้วอะไรเนี่ยบางคนก็สามสิบแล้วแต่ว่าเขาก็เริ่มต้นมาตั้งแต่สิบเจ็ดสิบแปดปีก่อนนู้นครับ
แล้วอ๋อ เออๆค่ะ อ๋อ ค่ะ แล้วใน ในส่วนของกิจกรรมคะ อย่างคนอื่นที่ไปเที่ยวที่เขาวังอะค่ะ ก็จะ ก็จำได้นะคะว่าเป็น เป็นลาน ข้าง ข้างล่างนี่ก็จะมีกิจกรรมเยอะเลยใช่ไหมคะ หรือว่ามันไป
ก็เป็นบางโอกาสครับแต่ว่า
เออเป็นบางโอกาสใช่ไหมคะ?
ตอนนี้ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็มีเอ่อในช่วงแรกๆนะช่วงสิบปีแรกเนี่ยเราเปิดเฉพาะวันเสาร์วันเดียว
อืม
แต่ว่าสักปีที่สิบสอง สิบสามอะไรเงี้ยเราก็เริ่มเอ่อเปิดเป็นทุกวัน ทุกวัน แล้วตอนนี้เราก็เปิดทุกวันครับก็มีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำสามสี่อย่างด้วยกันที่เขาวังเคเบิลคาร์นะ
อะฮะ
แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ที่เคเบิลคาร์เนี่ยก็จะมีเอ่อเป็นกิจกรรมแบบเวิร์กช็อปสำหรับ walk in เลยนะแล้วก็กิจกรรมหลักก็คือพวงมโหตรเนี่ยเรายังทำฟรีอย่างต่อเนื่องมา
อ๋อ ค่ะ
สิบเจ็ด สิบแปด ปีเนี่ยนะ
ค่ะ
ทำฟรีไม่ได้เก็บตังค์แต่ว่าถ้าเป็นเวิร์กช็อปอย่างอื่นซึ่งตอนนี้มีสองอย่างก็คือเวิร์กช็อปของ
คือ
เอ่อการ ปั้นเซรามิก
อา
อันนี้เป็นเวิร์กช็อปที่
ทำเตรียม
เด็กต้องเสียค่าใช้จ่ายผู้ปกครองต้องมีค่าใช้จ่ายแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งชื่อกิจกรรมวาดเพ้นพิมพ์ก็คือให้เด็กๆเนี่ยวาดรูปอะไรก็ได้แล้วเราก็พิมพ์ด้วยระบบ
ค่ะ
เอ่อ transfer ภาพของเด็กเนี่ยลงไปบนวัตถุสิ่งของเช่นถุงผ้ากระเป๋าดินสอแก้วน้ำขวดน้ำอะไรพวกนี้ครับแล้วแต่หรือว่าพวกเสื้อพวก
ค่ะ
กระดาษจิ๊กซอว์อะไรแบบนี้ก็หลายอย่างนะก็
อืม
ใช้ใช้เป็นกิจกรรมให้กับเด็กแล้วก็เป็นพื้นที่ ที่ที่เราก็เปิดทุกวัน
อืม
แล้วนอกจากนี้เราก็ยังมีเอ่อขยายพื้นที่ไปอยู่ที่ เอ่อวัดใหญ่สุวรรณารามด้วยที่วัดใหญ่เนี่ยเขาจะมีกุฏิ พระสงฆ์เนี่ย
ค่ะ
ว่างอยู่เป็นเป็นกุฏิล่างนะฮะซึ่งเดิมเนี่ยเอ่อพระสงฆ์มีเยอะวัดก็มีกุฏิล่างกุฏิกลางกุฏิบนแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้พระสงฆ์น้อยลงกุฏิว่าง
อืม
กุฏิล่างก็ว่างลงเป็นเป็นเรือนไทยหมู่เจ็ดหลังนะฮะ
อ๋อ
ไม่ได้ใช้งานมานานเราก็เลยชวนกันหลวงพ่อเนี่ยเปิดเป็นพื้นที่เรียนรู้เอ่อเรื่องของศิลปะสกุลช่างเมืองเพชรที่นั่น
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็มีกิจกรรมให้เด็กๆไปเรียนรู้เรื่องของการตอกฉลุลายหรือว่าถ้าใครอยากจะเรียนเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถแจ้งความประสงค์มาได้แล้วก็จัดกิจกรรมให้บางอย่างฟรีที่เราภาระเออที่เรารับได้เองไม่ต้องใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรมากเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จัดให้ฟรีแต่ถ้าหากว่าคนมากันเยอะๆก็อาจจะต้องมีค่าวัสดุอุปกรณ์อะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะที่ที่วัดใหญ่นี่เปิดให้ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะตอนนี้
เปิดเหมือนกันครับ ครับวัดใหญ่นี่เปิดมาตั้งแต่ปีหกสองฮะปีนี้ปีที่
ตั้งแต่ปีหกสองอ๋อ
ครับครับ
ค่ะถ้าไปในในวัดใหญ่ก็จะมีกิจกรรมอย่างที่อาจารย์บอกใช่ไหมคะแล้วในส่วนของผู้ใหญ่นี่สามารถไปร่วมได้ไหมคะหรือว่ารับแต่เด็ก
ก็ ใช่ แล้วก็ได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ครับคือกิจกรรมที่เราออกแบบเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เราพูดว่าเป็นกิจกรรมสำหรับเด็ก
อ๋อ
ก็เพื่อว่าจะทำได้ทุกวัย
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าเฉพาะเด็กนะฮะคือคือผู้ใหญ่ก็ทำได้อย่างเช่นปั้นเซรามิกเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าถ้าผู้ใหญ่อยากปั้นก็ปั้นได้ที่เขาวางเคเบิลคาร์ผู้ใหญ่ก็ปั้นก็มีผู้ใหญ่มาปั้นกันตอนนี้มันเป็นพื้นที่ที่มากกว่าพื้นที่สำหรับเด็กแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ เอ่อทางสองพื้นที่แล้วที่ที่สามเนี่ยครับก็คือที่ ถนนพาณิชย์เจริญตอน
ค่ะ
เรากำลังทำทำร่วมกับชุมชนในถนนพาณิชย์เจริญเนี่ยคือที่เขาวางเคเบิลคาร์ที่วัดใหญ่เนี่ยเป็นพื้นที่เล็กๆใช่ไหมครับแต่ว่าแต่ว่าถ้าพูดถึงชุมชนเนี่ยตอนนี้เราเข้าไปร่วมกับ
ค่ะ
ไปชวนคนถนนพาณิชย์เจริญเนี่ยก็ทำเป็นพื้นที่สร้างสรรค์พื้นที่เพื่อการเรียนรู้กัน
ค่ะ เป็นเป็นยังไงคะพื้นที่สร้างสรรค์
ของของถนนพาณิชย์เจริญเนี่ยจะมีอยู่สองแบบนะครับ
ค่ะ
แบบที่หนึ่งเนี่ยคือร่วมกับเทศบาลทำถนนคนเดินในเย็นวันเสาร์ทุกวันเสาร์อันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ในพื้นที่ถนนคนเดินเนี่ยเราก็ทำ แทรกโซนสำหรับเด็กเข้าไปในถนนคนเดินระยะทางหนึ่งกิโลเมตรเศษๆเนี่ยนะครับที่เป็นถนนคนเดิน
ค่ะ
ก็ทำเป็นคิดโซนขึ้นมานะใช้คำว่าคิดโซน
ค่ะ
มีกิจกรรมสำหรับเด็กโดยเฉพาะเลยเอ่อ เช่นวาดรูประบายสี เอ่อ เอาปลากระป๋องฟองสบู่อะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ
เล่นสำหรับคือเน้นเด็กจริงๆจังๆเลยตรงนี้ครับเล่นฟรีนะฮะแล้วก็มีเอ่อ
<chuckles> ค่ะ
อีกโซนหนึ่งเนี่ยเป็นโซนที่เราใช้ชื่อว่าเอ่อ Living Legacy คือมรดกที่มีชีวิต
อืม
เราก็ชวนชุมชนข้างนอกเมืองนะฮะเช่น
ค่ะ
เช่นบ้านช่างปูนปั้น
อ๋อ
ก็มาเปิดซุ้มทำปูนปั้นให้เด็กๆเอ่อกลุ่มจาก
ค่ะ
มอญที่เขาเป็นชาติพันธุ์มอญเขาก็มา
ค่ะ
เอ่อชวน ทำกิจกรรมเรื่องของการปักผ้าปัก
อ๋อ
แบบมอญอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
มีหลายกิจกรรมมีหนังตะลุงซึ่งเป็น เอ่อหนังตะลุงเป็นลายฉลุที่มาจากหอศิลป์สุวรรณารามเราก็ยกมาที่นี่ มี หลายอย่างนะในถนนคนเดินแล้วก็
ค่ะ
ถ้าเป็นปกติปกติของภาคกลางวันเนี่ย
เป็นเป็น อืม
เราก็มี จัดเป็นทัวร์เดินเท้าคือพาเรียนรู้ไปในชุมชน
ค่ะ
เช่นไปดูว่าทองรูปพรรณทองโบราณเมืองเพชรเนี่ยเขาทำกันยังไง ภาพจิตรกรรมโบราณมันเป็นยังไงขนมหวานในเพชรบุรีที่ขึ้นชื่ออยู่เนี่ย
ค่ะ
เขาทำกันยังไง
ซึ่งถนนสายนี้ก็คือเป็นอาชีพที่เขาทำอยู่แล้ว
เอ่อ เขาทำกันอยู่แล้วเราเพียงแต่ว่าเข้าไปออกแบบร่วมกับชุมชนให้พื้นที่
ค่ะ
พื้นที่ทำงานของเขาเนี่ยกลายเป็นพื้นที่เรียนรู้สำหรับเด็กสำหรับครอบครัวแล้วก็ทุกวัยเข้าไปด้วย
ค่ะ ถนนพาณิชย์
ผ่านกิจกรรม
ค่ะ ถนนพาณิชย์เจริญนี่อยู่ตรง เอ่อ ตรงไหนคะอาจารย์
ในตัวเมืองเลยครับในตัวเทศบาลเลยวัดเกาะฮะจากวัดเกาะ
ตรง อ่าวัด วัด อ๋อ ค่ะ ค่ะ จากวัดเกาะใช่ไหมคะ
วัดเกาะเข้าไปถึงตัวเมืองเป็นถนนสายแรกของเมืองเพชรบุรีที่ตัดเลียบแม่น้ำเพชรบุรี
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็จะมีร้านค้าที่เขาทำอยู่แล้ว
ตรงนี้ก็ มีอ่าพอดีตรงนี้ครับเดิมเนี่ยในสมัยรัชกาลที่สี่ที่ห้าเนี่ยย่านนี้คึกคัก แต่ว่าพอมาในยุคปัจจุบันเนี่ยโลกมันก็เปลี่ยนไปย่านนี้ก็เงียบเหงาไปเหลือแต่บ้านเรือนเก่าๆที่ ที่อยู่มาก่อนในอดีตเราก็เลยเข้าไปร่วมกับเทศบาล
ค่ะ
ทำถนนคนเดินเนี่ยเราใช้ชื่อว่าถนนมีชีวิตพาณิชย์เจริญ
อืม
เพื่อเปลี่ยนจากความเงียบเหงาเนี่ยให้เป็นความคึกคักขึ้นแล้วก็กลางวันก็ทำทัวร์เดินเท้าเพื่อให้นักท่องเที่ยวเพื่อให้ผู้สนใจเนี่ยเข้าไปเรียนรู้กับเราซึ่งซึ่งไม่ใช่เดินเท้าเนี่ยไม่เดินอย่างเดียวนะครับเรามีขาไปเดินเท้าขากลับนั่งเรือกลับอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นถนนที่เลียบแม่น้ำเพชรบุรีครับ
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ แล้วอย่างงี้ย้ำอีกทีหนึ่ง ถนนคนเดินนี่จะมี ช่วงเย็นเนี่ย
ถนนคนเดินจะเป็นวันเสาร์ห้าโมงเย็น
วัน วันเสาร์ห้าโมงเย็น ตอนนี้เนี่ยเปิดแล้วทุกเสาร์เลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับเปิดมาปีนี้ปีที่สองแล้วครับเนี่ย
ปีที่สองอ๋อ
ครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของกิจกรรมนะคะ ที่จาก จากกลุ่มเล็กๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันขยายออกไปเนี่ย เรียกว่าในหัวเมืองของ ของเพชรบุรีหลายจุดทีเดียวนะคะ อาจารย์มองในเรื่องของการทำงานตรงนี้ค่ะ มันต้อง อาศัยเครือข่ายหรือว่าทำยังไงให้ประสบความสำเร็จได้คะ มี มีปัจจัยอะไรบ้างคะอาจารย์
จริงๆจริงๆเพชรบุรีเนี่ยมันเป็นเมืองที่มีคนมีความรู้อยู่เยอะ
ค่ะ
เหมือนเหมือนกับทุกจังหวัดในประเทศไทยแหละผมก็มีความเชื่อว่าทุกจังหวัดบ้านเราอะนะก็มีคนที่เป็นผู้รู้ทั้งนั้นเลยแต่ว่าเพียงแต่ว่าเพชรบุรีเนี่ยเรารวมกลุ่มกันเอาความรู้ที่มีเนี่ยมาออกแบบ
ค่ะ
ถ่ายทอดให้กับผู้อื่น
ค่ะ
ถ้าความรู้ที่มันถูกเก็บไว้หลายๆอย่างในอดีตเนี่ย มันก็จะหายไปเมื่อภูมิปัญญาหรือว่าตัวผู้รู้ตัวปราชญ์ชาวบ้านอะไรล้มหายตายจากไปแต่ว่าเรามีบทเรียนตรงนั้นมาเยอะเราก็เลย
ค่ะ
ชวนกันว่าเออเอาความรู้เนี่ยมาแบ่งปันให้กับผู้อื่นกันแต่ว่าในการเอาความรู้แบ่งปันเนี่ยมันก็ต้องอาศัยการออกแบบให้มันเหมาะกับบริบทของ ให้มันถูกกาลเทศะพูดงี้ดีกว่า
ค่ะ
เอออย่างเช่นถนนคนเดินเนี่ยออกแบบไงให้คนได้เรียนรู้ได้ในเวลารวดเร็วไม่เสียเวลาเขาอะไรเงี้ยบางคนมาไกลๆก็อยากจะ
ค่ะ
เห็นทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ยก็ออกแบบ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มาเที่ยวกลางวันกิจกรรมก็อาจจะได้ลึกเนิบนาบอะไรอย่างนั้นก็ว่ากันไปก็มีหลายรูปแบบครับ
ค่ะ ค่ะ และผลประโยชน์ที่ได้กับเด็กและเยาวชนนะ ที่เข้ามาในกิจกรรม
อืมถ้าเป็นกลุ่ม
เขามีเสียงสะท้อนจากตัวเด็กแล้วก็ทางผู้ปกครองยังไงบ้างไหมคะ
หมายถึงฝั่งของกลุ่มลูกหว้าหรือฝั่งคนที่เข้ามาเรียนรู้
ของกลุ่มลูกหว้า ของกลุ่มลูกหว้าค่ะ
อ่าถ้าเป็นเด็กกลุ่มลูกหว้าตอนนี้ก็คือมันเป็นวิถีของเขาไปแล้วอะครับ
อ๋อ
เป็นวิถีในที่นี้ก็หมายถึงว่า
ค่ะ
เออ เขาเขาใช้ชีวิตกันกับ การทำงานไปด้วย อย่างเช่น อย่างเช่นหนูแดงคนหนึ่งที่เป็นสมาชิกของพวกเราเนี่ยนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
เปิดเวิร์กช็อปทำงานไปด้วยสอนปั้นเซรามิกหนูแดงก็เรียนปั้นเซรามิกแต่เรียนแล้วเนี่ยแทนที่จะไปผลิตเซรามิกขายไปทำจานขายไปทำถ้วยเบื้องขายอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เอาเวลาตรงนั้นน่ะมาเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นทำเวิร์กช็อป สอนคนอื่นปั้นเซรามิกเพื่อเป็นรายได้ของเขาแม้ว่ามันจะไม่ดีนักรายได้ที่มันจะไม่ดีนักแต่ว่าเออมันก็เกิดผลประโยชน์เกิดคุณค่ากับชุมชนกับ
ค่ะ ค่ะ
กับส่วนรวมอันเนี้ย
ค่ะ
ก็เขาก็จะเป็นแบบนั้นไปแล้วหรืออย่างป๊อปอีกคนหนึ่งเนี่ยป๊อปที่เอ่อทำเรื่องป๊อปเนี่ยเขาเป็นคนชอบ ชอบศิลปะ
ค่ะ
ชอบแฟชั่นเอ่อเขาก็เรียนรู้เรื่องงานจิตรกรรม
ค่ะ
ตามภาพตามฝาผนังโบสถ์ตามอะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วเขาก็เอาสิ่งเหล่านั้นนะมาออกแบบให้เป็น ลายผ้าแล้วเขาก็ทำเป็นผ้าลายไทยที่ ที่มีที่มาจากตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับหยิบออกมาทำ ร่วมกับ ผู้รู้คนอื่นๆอยากรู้เรื่องอะไรก็ไปอาศัย ผู้รู้คนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็มาช่วยกันหรืออย่างนัทที่อยู่ที่หอศิลป์สุวรรณารามเนี่ยเขาชอบงาน
ค่ะ
ฉลุลายเขาชอบอยู่คนเดียวเงียบๆก็ทำงานฉลุลายเนี่ยก็ต้องใช้สมาธิเยอะเขาก็ใช้วิชาการเหล่านี้ของเขา
ค่ะ
ออกแบบเปิดเวิร์กช็อปทำถุงผ้าลายฉลุบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
ตอนนี้มันก็เริ่มมี มีนักท่องเที่ยวเข้ามาก็ใช้บริการพวกนี้มาเรียนรู้ไปด้วย
ค่ะก็กลายเป็นวิถีชีวิตของน้องๆไปแล้วนะคะในกลุ่มว่าค่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่าทางนักท่องเที่ยวเองเนี่ย เขาก็อยากเรียนรู้นะครับเขาก็อยากเรียนรู้
ใช่ค่ะก็อยากไปสัมผัสนะคะ วัฒนธรรมจริงๆนะ
ใช่แล้วก็การได้รับประสบการณ์ที่มันแปลกใหม่แบบเนี้ยเราออกแบบมาให้เขาได้รับประสบการณ์ใหม่ๆเนี่ยเขาก็เห็นว่าเออมันมีคุณค่าทั้งตัวต่อตัวเขาเองแล้วก็
ค่ะ
ต่อความเป็นประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยก็หลายคนก็สนับสนุนก็ช่วยกันดีครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ ถ้าคนอื่นที่มองเข้ามาเนี่ยบอกว่า อุ๊ย ทำกิจกรรมเยอะขนาดเนี้ย มันต้องมีแบบการสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณ หรือว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญไหมคะอาจารย์มองว่า ในเรื่องของงบประมาณที่เข้ามา
จริงๆ จริงๆมันก็เอ่อเป็นปัจจัยสำคัญนะฮะมันอาจจะทำให้งานเนี่ยขับเคลื่อนไปได้อย่างรวดเร็ว
ค่ะ
เนี่ยแต่ว่าถ้าหากว่าเอ่อมันไม่มีงบประมาณสนับสนุนเลยเนี่ยมันก็ไปได้ช้าๆก็ไปตาม เอ่อไม่อยากพูดคำว่าไปตามยถาชีวิตแต่ว่าแต่ว่ามันก็หมายถึงว่าไปตามที่เราออกแบบว่าเราจะทำยังไงมีน้อยเราก็ใช้น้อยลงทุนน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้มีหน่วยงานอื่นๆเข้ามาสนับสนุนทางกลุ่มไหมคะ
เอ่อถ้าถามว่ามีหน่วยงานสนับสนุนไหมเนี่ยมันก็เป็นบางจังหวะบางโอกาสนะครับไม่ได้อย่างต่อเนื่องไม่ได้มีอย่างต่อเนื่องก็เอ่อใน
ค่ะ
ในระยะหนึ่งเนี่ยเราได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสสสสำนักงานกองทุน กองทุนสร้างเสริมสุขภาพแห่งชาติ
ค่ะ
สสสเนี่ยครับก็ ให้ทำพื้นที่สร้างสรรค์ทั้งจังหวัดเลย เอ่อคือแปดอำเภอเลยในโครงการชื่อเพชรบุรีดีจัง
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยมันก็เกิดพื้นที่สร้างสรรค์ขึ้น เต็มเต็มเมืองเพชรเลยอ่ะทุกอำเภอเลยมีเด็กกลุ่มเด็กๆคล้ายๆแบบเดียวกับกลุ่มลูกหว้าเนี่ยอยู่ถึง สามสิบ สี่สิบ กลุ่มเลยทีเดียวนะ
ค่ะ
แต่ว่าเด็กพวกนั้นก็โตโตเป็นผู้ใหญ่กันไปแล้วก็มีอะไรก็มีเนี่ยฮะเขาก็แยกย้ายกันไปแต่ว่าในส่วนของการรับรู้หรือว่าวิธีการขับเคลื่อนเรื่องพื้นที่นี้ดีจัง
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่สร้างสรรค์เนี่ยก็ยังคงอยู่กับพวกเขา นะแล้วก็ถ้าบางวาระเนี่ยมันก็มีอย่างอบจเพชรบุรีเนี่ยถ้าเรา
ค่ะ
ขอเขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะในคราวที่จำเป็นเนี่ยเขาก็สนับสนุนนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม ก็ ต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่าง แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยก็ต้องอาศัย
แต่ในการดำรงชีพครับเราก็ต้อง
คนขับเคลื่อนด้วยนะคะใช่
ทำของเราเอง
อืม
นะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ถามถึงของ
ครับ
ของอาจารย์บ้างนะคะ ที่ทำงานมาถึงจนปัจจุบันเนี้ยค่ะ อาจารย์ได้รับอะไรกลับมาบ้างคะ อืม
<laughs> ก็ภูมิใจนะฮะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะลักษณะ
ค่ะ
ของ กิจกรรมต่างๆที่แพร่หลายไปเลยในเพชรบุรีเนี่ย
ค่ะ
เวลาที่เห็นที่ไหนเขาจัดกิจกรรมอะไรกันเนี่ยเขาก็มักจะมีพื้นที่เรียนรู้แทรกอยู่ด้วยเสมอ มีพื้นที่สร้างสรรค์แทรกอยู่ด้วยเสมอแล้วก็ งานส่วนใหญ่งานอีเวนต์ส่วนใหญ่ในเพชรบุรีเนี่ยคนก็เริ่ม
ค่ะ
คิดถึงเด็ก พอเวลาออกแบบงานอะไรขึ้นมาเนี่ยคนก็มักจะพูดว่าแล้วมีกิจกรรมอะไรให้เด็กบ้าง
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะในแบบ
โอ้กลายเป็นวัฒนธรรมไปเลยนะคะ ไม่ใช่แค่คิดถึงเด็ก
มันก็มัน ใช่ใช่ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ออกแบบสำหรับผู้ใหญ่อย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ๆ ค่ะ
จะมีอะไรเนี่ยแต่ว่าตอนเนี้ยพื้นที่เด็กๆเนี่ยเกิดขึ้นเยอะเลยอย่างอย่างน่าดีใจในเพชรบุรีนะก็คิดว่าสิ่งเนี้ย ได้แล้วก็เอ่อในส่วนที่ดีใจมากๆเลยก็คือว่าตัวเทศบาลเองตัวอบจเองตัว
ค่ะ
ท้องถิ่นเองเนี่ยเห็นคุณค่าแห่งความสำคัญตรงนี้ก็พยายามทำให้มันเกิดขึ้น
ค่ะ
ตัวชาวบ้านนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยทุกคนดีใจหมดเลยไปขอความร่วมมือจากใครหรือว่าชวนเขาทำเนี่ยตัวชุมชนเนี่ยร่วมมือกันดีมากๆเลยครับ
อืม ค่ะ โอ้ ก็เป็นกิจกรรมดี ๆ นะคะ ที่เกิดขึ้นจากอาจารย์ที่บอกเป็นจุดเล็ก ๆ แล้วก็ขยายออกไปทั่วทั้งจังหวัดเลยนะคะ ค่ะ
ตอนแรกก็ใช้คำนี้แหละครับว่าเริ่มต้นจากจุดเล็กๆด้วยจินตนาการอันยิ่งใหญ่แต่ว่าแนวคิดที่เอามาใช้เนี่ยครับก็อยากจะชื่นชมกลุ่มที่ทำงานเรื่องพื้นที่นี้ดีจังซึ่งเราเป็นเครือข่าย
ค่ะ
หลายพื้นที่ในประเทศไทยอยู่กันหลายกลุ่มนะฮะเราใช้คำว่าพื้นที่นี้ดีจังคือไปอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นก็ดีจังมาอยู่เพชรบุรีก็เป็นเพชรบุรีดีจังอะไรประมาณนี้ครับ
หนึ่งของเรา อ๋อ ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ก็มีแนวคิดทำพื้นที่สร้างสรรค์มีกระบวนการขับเคลื่อน
อืม
ที่เราเราผ่าน การถอดบทเรียนกันมาหลายครั้งแล้วจนตอนนี้มันค่อนข้างที่จะแบบ เข้าที่เข้าทางพร้อมที่จะเผยแพร่หรือพร้อมที่จะถ่ายรอบถ่ายทอดในเรื่องของการทำพื้นที่แบบนี้กันได้อยู่ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็ดีครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ ที่มาพูดคุยกับรายการแล้วก็ให้ข้อมูลต่าง
ครับ
ๆ ที่น่าสนใจมากเลย ใครไปเที่ยว บ เพชรบุรีเนี่ย ก็แวะไปเยี่ยมที่กลุ่มลูกหว้า หรือว่าไปที่วัดสุวรรณารามได้นะคะ แล้วก็อีกหลายจุดที่อาจารย์บอกด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับครับเขาวังเคเบิลคาร์วัดใหญ่ถนนพานิชเจริญ
อ่าวันนี้ ค่ะ ค่ะ
สามพื้นที่ครับผม
อาได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ